วันนี้เราจะมาทำเส้นห้ามจอดบริเวณหน้าประตูโรงงาน กันเลยทีเดียว หลายคนถามว่า สีหลังจากตีไปแล้วใช้เวลานานไหมกว่ารถจะเหยียบได้ ดูเอาเลย ระหว่างทำยังไม่ทันเสร็จรถเหยียบได้เลย ระหว่างทำไม่ต้องปิดการจราจรเห็นไหมครับ พนักงานเราก็ตีไปครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็รถสัญจรมารถบรรทุกเหล็กหนักๆทั้งนั้นเลยสามารถเหยียบได้เลย นี่เห็นไหมเราทำได้ประมาณ 80% ละ สังเกตได้ว่าจะมีรถ เทรลเลอร์กำลังบรรทุกเหล็กผ่านเข้ามา ตรงนี้สามารถเหยียบได้เลย หลังจากที่เราตีเส้นไปแล้วเนี่ย1 นาทีรถก็สามารถเหยียบได้เลย ดูนะครับเหยียบไปละเห็นไหม โอเคสบายมาก รถคันนี้ผ่านไปปุ๊บก็จากนั้นเราก็ดำเนินการตีเส้นต่อให้จบก็เป็นอันเสร็จพิธีละ ไม่ต้องรอกันนาน อันนี้ก็จะเป็นโค้งด้านหลังของโรงงานนะครับ ที่จะเป็นทาง ลูกค้าเขากันไว้เพื่อไม่ให้ มีการมาวางของบริเวณตรงนี้ เพราะว่ารถเทรลเลอร์จะต้องใช้วงโค้งในการตีเส้น อันนี้เสร็จแล้วนะครับ กลับบ้านได้